สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ครับ ประจำวันที่ 24 กันยายน 2025 นะครับ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลย โดยเฉพาะราคาทองคำในบ้านเรานี่เพิ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ไป
ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ราคานะคะ แต่มันสะท้อนว่าบทบาทของทองคำเองกำลังเปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่โลหะมีค่าหรือเครื่องประดับสวย ๆ แล้ว แต่เหมือนมีความสำคัญในมิติอื่น ๆ มากขึ้น
ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก แล้วก็ความเชื่อมั่นในสกุลเงินหลักอย่างดอลลาร์สหรัฐที่ก็ดูเหมือนจะลดลงไป
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่าทำไมทองคำถึงถูกมองว่าอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นเหมือนสินทรัพย์สำรองทางเลือก
หรืออาจจะมาแข่งกับสกุลเงินหลักๆ ได้เลยนะคะ ปัจจัยมันเยอะมาก ทั้งเรื่องดอลลาร์ เรื่องความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วย
ใช่ครับ เราจะมาไล่เรียงกันดูตั้งแต่ประวัติศาสตร์เลยดีไหมครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ดีเลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยทองคำเคยเป็นเงินจริง ๆ มาก่อนไม่ใช่แค่สินทรัพย์แบบทุกวันนี้
อ๋อ หมายถึงยุค Gold Standard ที่ค่าเงินต้องผูกกับทองคำแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ยุคนั้นรัฐบาลจะพิมพ์เงินตามใจไม่ได้ ต้องมีทองคำหนุนหลัง แต่ระบบนั้นก็เปลี่ยนไปหลังสงครามโลกครั้งที่สองมีข้อตกลง Bretton Woods ขึ้นมา
ครับ ที่ให้ดอลลาร์เป็นศูนย์กลางผูกกับทองคำแล้วเงินสกุลอื่นๆ ก็มาผูกกับดอลลาร์อีกที
ถูกต้องค่ะ แต่แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งตอนปี 1971 ที่เรียกว่า Nixon Shock
ประธานาธิบดีนิกสันประกาศยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาโลกก็เข้าสู่ยุคเงิน fiat เต็มตัว คือเงินที่พิมพ์ออกมาโดยไม่มีอะไรหนุนหลัง นอกจากความน่าเชื่อถือของรัฐบาล
บทบาททองคำตอนนั้นก็เลยดูเหมือนจะลดลงไปเยอะเลย เหลือแค่เป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อประมาณนั้น
ค่ะ แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปอีกแล้วไงคะ คือจากที่มองว่าทองคำแค่กันเงินเฟ้อ ให้ผลตอบแทนอาจจะแค่ปีละ 3-5%ตอนนี้คนเริ่มมองว่ามันทำหน้าที่คล้ายๆ กับสกุลเงินทางเลือกที่มันแข็งแกร่งกว่าเงิน fiat หลาย ๆ สกุลที่กำลังด้อยค่าลงเรื่อยๆ
โห น่าสนใจมากครับ อะไรเป็นปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้คนมองแบบนั้นครับ
หลักๆ เลยก็มาจากตัวดอลลาร์สหรัฐเองนี่แหละค่ะ ที่กำลังเจอปัญหาเรียกว่าขาดดุลรอบด้านเลย
ขาดดุลรอบด้าน หมายถึงอะไรบ้างครับ
ก็ทั้งขาดดุลงบประมาณ ขาดดุลการค้า ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลบริการ คือสหรัฐเหมือนใช้จ่ายหรือส่งเงินออกนอกประเทศมากกว่ารับเข้ามาเยอะ
อ๋อ พอเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้าเรื่อยๆ ความเชื่อมั่นมันก็ลดลง
ใช่ค่ะ ประกอบกับเทรนด์ de-dollarization ที่หลาย ๆ ประเทศพยายามลดการพึ่งพิงดอลลาร์ลง โดยเฉพาะในตลาดสำคัญๆอย่างพลังงาน
ความต้องการใช้ดอลลาร์ก็น้อยลง แต่ปริมาณดอล